เรียนถามคุณหมอนะคะ อยากอยากทราบว่าคนไข้ที่คุณหมอยกตัวอย่างเอาภาพรูปหัวใจมาให้ดูคนแรกนะคะ สามปีให้หลังเนี่ยแกมาเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงบ้างคะ เช่นเหนื่อยอ่อนเพิ่มขึ้นหรืออย่างไรคะ
ก็คนไข้ก็แก่มากขึ้นสามปีนะครับ อันที่หนึ่ง <laughs> อันที่สองคนไข้เนี่ยมีอาการเหนื่อยแล้วก็แน่นหน้าอกตอนช่วงที่ออกกำลัง นะครับ แต่สภาพร่างกายอย่างอื่นยังค่อนข้างดี เพราะว่าเส้นเลือดที่เป็นเนี่ยมาเป็นตรงค่อนข้างปลายหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะอาการของคนไข้ หรือความแข็งแรงของคนไข้จะขึ้นอยู่กับว่าไอ้รอยโรคที่เป็นเนี่ยเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนแล้วก็อยู่ตำแหน่งไหน เรารู้ว่าถ้ายิ่งอยู่ต้นต้นทางมากนะครับ เช่นเส้นซ้ายเป็นตรงต้นต้นทาง หรือตรงกลางเส้นหรือตรงปลายเส้นก็ต่างกัน นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นต้นทางเลยเนี่ยมักจะมีอาการมากที่สุด แล้วคนไข้อาจจะเหนื่อยมากจนทำอะไรไม่ไหวก็ได้ นะครับ
ครับคุณหมอครับขอขอถามเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
การจะทำซ้ำเมื่อเราผ่าทำบายพาสแล้วมากรอนะฮะ มันจะมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหน ข้อที่สองนะครับก็คือว่า จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำกรออันนี้มากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณครับ
การใช้หัวกรอไม่ได้จำเป็นว่าต้องใช้ทุกคนนะครับ หัวกรอนี้เราเก็บไว้ใช้กรณีที่เส้นเลือดมันแข็งมากแล้วมีหินปูนเกาะเยอะ นะครับ แล้วก็ใช้ขยายบอลลูนเฉยๆไม่ออกนะครับ นั้นส่วนใหญ่แล้วการทำซ้ำ ในกรณีที่ได้รับทำบายพาสมาแล้ว ถามว่าอันตรายมากน้อยแค่ไหน อันตรายไม่ได้ต่างกันกับการทำครั้งแรกๆ หรือว่าการทำบอลลูนทุกๆครั้งนะครับ โอกาสจะมีปัญหามีอะไรเนี่ย มีได้ไม่ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของภาวะแทรกซ้อน แต่ถ้าถึงขั้นเสียชีวิตเลยโอกาสน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ ในทุกครั้งที่ทำ แต่ว่าข้อจำกัดนิดหนึ่งก็คือจะเห็นว่า ไอ้หลอดเลือดที่หลังจากทำบายพาสแล้วหลอดเลือดมันจะแย่ลงแย่ลงมากขึ้นเร็วขึ้น ตรงนั้นจะมีผลเกี่ยวกับว่าการทำอาจจะยากขึ้น อาจจะต้องใช้เครื่องมืออะไรมากขึ้น นั้นค่าใช้จ่ายอาจจะสูงตามไปด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์เครื่องมือที่เราจะต้องเอามาใช้เพื่อที่จะขยายหลอดเลือดให้ได้สำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า อันตรายไม่ได้มากขึ้นนะครับ แต่ทำยากขึ้น ใช้เครื่องมือมากขึ้น อาจจะต้องราคาแพงขึ้นด้วยครับ
ขออนุญาตครับ เมื่อเช้าเพิ่งไปพบกับคุณหมอมาครับ แล้วที่ดูจากสไลด์ไอ้หกสิบสี่ สแกนนะครับ หกสิบสี่ สไลด์ครับ คุณหมอบอกว่ามีบางส่วนที่มันเป็นแคลเซียมเกาะอยู่ ทำให้เรามองไม่เห็นว่า มันอุดตันหรือเปล่าใช่ไหมครับ ต้องมาฉีดสี คราวนี้ตอนที่ผมไปทำ หกสิบสี่ สไลด์เนี่ย ผมมีความรู้สึกเหมือนเขาจะฉีดสีไปแล้ว เพราะเขายังบอกว่าต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันจะมีผลกับไตหรือเปล่า นะครับผมก็เลยสงสัยว่ามันเป็นการฉีดสีอันเดียวกันหรือเปล่าครับ
ครับการทำ หกสิบสี่ สไลด์ ซี ที นี่ก็เป็นการฉีดสีเหมือนกันนะครับทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แต่ฉีดสี แต่สีที่เข้าไปนี่เราฉีดทางหลอดเลือดดำธรรมดา แล้วสีนี้เข้าไปถึงตรงบริเวณที่เป็นหลอดเลือดหัวใจแล้วถึงจะใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จับสร้างภาพออกมานะครับนั้นเป็นการฉีดสีเหมือนกัน และปริมาณสีที่ฉีดถ้าเทียบกับฉีดสีสวนหัวใจแบบที่เราทำเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยก็คือเราใช้สีน้อยกว่า ถ้าเราฉีดเข้าไปโดยตรงที่เส้นเลือดเลย แล้วก็เอ็กซเรย์ดูนะครับ แล้วก็ผลการฉีดสีโดยการสวนหัวใจเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผลสองอันในการใช้สีไม่ได้ต่างกัน สีที่ใช้ใน ซี ที อาจจะเยอะกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำไป ยกเว้นเครื่องใหม่ๆในปัจจุบันอาจจะใช้สีน้อยลง แต่ว่าถ้าเราฉีดเข้าไปโดยตรงเลยเราใช้สีน้อยกว่า แต่คนไข้อาจจะเจ็บตัวมากกว่านิดนึง เพราะว่าต้องสอดเข้าไปข้างในนะครับ ไม่เหมือนกับแทงน้ำเกลือเฉยๆ เหมือนในการทำ ซี ที ธรรมดานะครับ
ขอบพระคุณครับ
ก็มีคำถามจากจากในกระดาษที่โน้ตขึ้นมานะครับ บอกว่าหินปูนเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดได้อย่างไรนะครับ หินปูนเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดได้นะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราเป็นเป็นแผลเป็นใช่ไหมครับ เวลาเป็นแผลเป็นแล้วเป็นสะเก็ดเป็นอะไรขึ้นมานะฮะ จะเห็นว่าก็จะมีการกับขบวนการหายของแผล เช่นเดียวกันเวลาเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือแข็งนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการอักเสบหรืออะไรของหลอดเลือด หรือหลอดเลือดที่ผนังบุมันเสื่อมไป เพราะฉะนั้นหินปูนหรือว่าไขมันหรืออะไรก็ตามที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดอยู่แล้ว มันก็จะไปจับบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไขมันเข้าไปแทรกหินปูนเข้าไปแทรกมากขึ้น ไอ้ตะกรันที่อยู่มันก็ค่อยๆโตมากขึ้นมากขึ้นร่วมไปด้วยนะครับ เราพบว่ายิ่งมีภาวะบางอย่างจะทำให้หินปูนจับมากขึ้น เช่นมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังที่ต้องใช้ฟอกไตนะครับ พวกนี้มีหินปูนเพิ่มมากขึ้นเยอะนะครับ เป็นเบาหวานหรืออายุมากๆ พวกนี้จะมีโอกาสที่มีหินปูนเข้าไปจับอยู่ที่ผนังหลอดเลือดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ